คนว่าไงครับ <laughs>
<laughs>
เศร้าวะ แตกแล้ว
เฮ้ยทุบแค่ตรงนั้นพอ
เฮ้ยมีแบงค์20ว่ะเหมือนจะรวย
เอา เอาแค่ตรงนั้นพอแค่แบบแหวกแหวกอะแหวกแหวก
นี่ไง
เออพอแล้วพอแล้ว สงสารมัน ไม่ไม่ไม่
โอเค
ไม่หนูดึงออกมาสิหนูดึงออกมา
มันไม่มีแบงค์ไงดึงอะไรออกมา
เหรอ
มันมีแต่เหรียญ
โห เจ้ามีแต่เหรียญบาทเอาเก็บไว้หยอดอีกสิอย่าทุบกว้าง
ไม่ถึงตอนแงะดิ
ไม่มีแบงค์อะไรเลยเหรอ เบาๆเบา
มีแบงค์นะเคยเห็นอยู่แบงค์20อ่ะ
ๆเออดึงเออดึงดึงดึงอย่าเขย่าอย่าเขย่าดึง
อุ๊ย เศษเต็มเลยทุกคน
สงสารนะ
จนเมื่องี้นะครับตอนนี้ อยากได้เงินไปซื้อของก็ต้องทุบ อยากได้เงินไปกินก็ต้องทุบครับ ไม่หมดสักที
เยอะไง
เจอกันท้ายคลิปครับโอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่บิวตี้บล็อกเกอร์ โอ้ยแต่มันเต็มจริงๆนะมาถึงเหรียญบาทอะ ทำไมไม่ถูกท้ายวะ
ไม่ทุบตูดมัน
เออใช่แล้วจะได้เอาจุกออกมาใส่
มีจุกปะ
จุกของยีราฟไง เฮ้ย ทุเรศจริงๆ
อย่าเขย่าสิดึงออกเอา
โอ้ยเหรียญ10บัดเจ้า
คิดนานไหม
คิดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ตอนแรกว่าจะเอาไปฝากวันนี้ซะหน่อย
แล้วต้องใช้อ่ะแล้วต้องเอากลับมาใช้อีกไหมเนี่ย
เงินเหรอหรืออะไร
ใช่ไม่กระปุกเนี่ย
ทุกวันนี้ก็ใส่กระปุกอีกกระปุกหนึ่งอยู่
เนี่ย กระปุกเนี่ย
เอาไปวางเป็นอนุสรณ์สถานของแม่มีแบงค์พันหนูจำได้
ไม่มีอ่ะอย่ามายุ่งกับฉัน
มีแบงค์ร้อย
ไม่บอก
จะมีแต่แบงค์20นะตอนเนี้ย ยังไม่เห็นวี่แววของแบงค์เลย
ไม่มีเลยเหรอ
โอ๊ยมันแตกอะเจ็บอะโอ๊ย
ไอ้นั่นออกสิเงี้ยเอาทุบมันเลย ทิ้ง
ซื้อใหม่ง่ายกว่า
เบา 50 บาทนู่นน่ะ พอแล้วพอแล้ว
ไม่เต็มบ้านเราเลยกระปุกอะเห็นไหมบอกแล้วว่ามีแบงค์20ตั้งหนึ่งแบงค์
นี่เหรอ
เฮ้ยแบงค์ร้อย
อุ้ยเบงร้อย
เก็บมาไม่เสียเปล่าจริงๆมีแบงค์ร้อยหนึ่งแบงค์
อ่ะ คิดว่าได้เท่าไหร่
คิดไม่ออกเหมือนกัน
คิดว่าได้ถึง200ไหม
ถึงดินี่ก็140แล้ว
หยอดมาเวลาเท่าไหร่ ปีหนึ่ง
ปีเดียวเอง
อ่ะ นับนับนับ
เลยปีหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย
โอเคแค่นี้